สวัสดีครับ อันนี้นะครับเดี๋ยว เราจะมาให้ดู สินค้าของเรานะครับ อันนี้เป็น ตัวแท้โรงงานนะครับ ยี่ห้อนี้การันตีคุณภาพนะครับผม เวลาลูกค้าได้ไปเนี่ยเราจะแถมไขควงเพื่อไปแกะ เปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถถอดได้มีหัวแบนและหัวนี่ให้นะครับ ก็ ดันตัวนี้ลงแค่นี้นะครับ อันนี้เราจะใช้หัวแฉกนะครับในการขันน็อต ด้านที่มีแบตนะครับ จะเป็นด้านที่ ถ้าเป็นล้อ10 นิ้ว จะเป็นด้านที่มีสวิตช์ตรงนี้นะครับ แบตเขาจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นล้อ6 นิ้ว แบตจะอยู่ตรงข้ามสวิตช์เปิดนะครับ มันจะสลับกันนะครับ พอไขเสร็จน็อตทั้งหมดออก เปิดฝาออกมานะครับ ให้เปิดฝาออกมานี่สมมติขันเสร็จแล้วนะครับ ขันตามรูเลย แบตเขาจะอยู่ตรงนี้ แบตจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ ถอดปลั๊กตรงนี้ออก แล้วก็เสียบแทนได้เลย ขันตรงนี้ออกนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดใช้งานได้ตามปกติครับผม เราจะให้คู่นี้ไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับ